สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลเจลีกนิงาตะพ่ายคาชิมะเอสเลอร์ศูนย์ประตูต่อสี่ เอฟ ซี โตเกียวเสมอซาคันโทสุหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาชิดะเชเวียพ่ายคาวาซากิฟอนตาเล่หนึ่งประตูต่อสี่อุรุระเรดไดมอนด์พ่ายเซเรโซโอซาก้าศูนย์ประตูต่อหนึ่งคาชิวะเรโซชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสหนึ่งประตูต่อศูนย์และกัมบะโอซาก้าชนะคอนเซเรซัปเปาโลสองประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลไทยลีกสุโขทัย เอฟ ซี ชนะนครราชสีมา เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์ประจวบ เอฟ ซี เสมอ บี จี ปทุมยูไนเต็ดสองประตูต่อสอง ขอนแก่นยูไนเต็ดพ่ายอุทัยธานี เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อหนึ่งและราชบุรี เอฟ ซี ชนะระยอง เอฟ ซี สองประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลไทยลีกสอง ลำปาง เอฟ ซี ชนะชัยนาทฮอนบิลสองประตูต่อหนึ่ง อยุธยายูไนเต็ดชนะตราด เอฟ ซี สองประตูต่อศูนย์ สมุทรปราการซิตี้ชนะสุพรรณบุรี เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์ พลังการ เอฟ ซี พ่ายจันทบุรี เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และเชียงใหม่ยูไนเต็ดชนะโปลิศเทโร เอฟ ซี สองประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษคริสตัลพาเลซพ่ายลิเวอร์พูลศูนย์ประตูต่อหนึ่งอาร์เซนอลชนะเซาท์แฮมป์ตันสามประตูต่อหนึ่ง แบรนท์ฟอร์ดชนะวูฟแฮมป์ตันห้าประตูต่อสาม เลสเตอร์ซิตี้ชนะบอร์นมัธหนึ่งประตูต่อศูนย์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะฟูแล่มสามประตูต่อสอง เวสต์แฮมยูไนเต็ดชนะอิปสวิชทาวน์สี่ประตูต่อหนึ่ง และเอเวอร์ตันเสมอนิวคาสเซิลศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน เอสปันยอลชนะมายอร์กาสองประตูต่อหนึ่งเคตาเฟ่เสมอโอซาซูน่าหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เรอัลบายาโดลิดพ่ายราโยวิกาโน่หนึ่งประตูต่อสอง ลาพามัสพ่ายเซลตาบีโก้ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และเรอัลมาดริดชนะบียาร์เรอัลสองประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันโบคุมพ่ายวูฟบวกหนึ่งประตูต่อสาม แวร์เดอร์เบรเมนพ่ายไฟบวกศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเสมอโฮเดนคิวสองประตูต่อสอง ยูนิโอนเบอร์ลินชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับสองประตูต่อหนึ่ง และซังเปาลีพ่ายไมน์ไปศูนย์ประตูต่อสาม ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรีย อาอิตาลีอูดิเนเซ่ชนะเลเช่หนึ่งประตูต่อศูนย์อาตาลันตาชนะเจนัวห้าประตูต่อหนึ่ง และอินเตอร์มิลานชนะโตริโน่สามประตูต่อสอง ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส เซงเอเตียนชนะโอเซสามประตูต่อหนึ่ง ลิวชนะตูลูสสองประตูต่อหนึ่ง แลนพ่ายกับด้านโมนาโกหนึ่งประตูต่อสอง ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ เอ็น เอ ซี เบด้าชนะ เอ็น เอ ซี ไนมาเกนหนึ่งประตูต่อศูนย์ พี เอส วี ไอโอเฟนชนะสปาร์ตารอตเตอร์ดัมสองประตูต่อหนึ่ง และอูทักชนะ อาร์ เค ซี วักไว้สามประตูต่อสอง ผลฟุตบอลลีกเดิร์ฝรั่งเศส เกงมงฟูดชนะเกงกองสี่ประตูต่อหนึ่ง กองพ่ายลอริยองหนึ่งประตูต่อสอง อายักซิโอเสมอมาติเกสหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เมตชนะอาเมียงสามประตูต่อสอง ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ เบอร์ลี่เสมอเพสตันนอตเอ็นศูนย์ประตูต่อศูนย์ นอริชซิตี้ชนะฮัลซิตี้สี่ประตูต่อศูนย์ พอร์ตสมัธเสมอออกฟอร์ดยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะลูตันทาวน์สองประตูต่อศูนย์ โคเวนทรีซิตี้พ่ายเชฟฟิลด์เวนเดย์หนึ่งประตูต่อสอง ดาร์บี้เคาน์ตี้ชนะควีนพาร์คเรนเจอร์สองประตูต่อศูนย์ พีมัสชนะแบล็กเบิร์นโลเวอร์สองประตูต่อหนึ่ง สวอนซีซิตี้เสมอสโต๊กซิตี้ศูนย์ประตูต่อศูนย์ วัตฟอร์ดชนะมิดเดิลสโบรสองประตูต่อหนึ่ง และเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเสมอมิลวอลศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพ ดันดีเอฟซีพ่ายคิมานอกไปสองประตูต่อสาม ฮิเบอร์เนียนพ่ายมาเทเวลหนึ่งประตูต่อสอง และเซนต์เมเรนพ่ายดันดียูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลี สเปเซียชนะเรจิน่าหนึ่งประตูต่อศูนย์ ซาซูโอโลชนะซินตาเดล่าหกประตูต่อหนึ่ง ปีซ่าชนะเซียนาสามประตูต่อหนึ่ง และโพซิโนเน่พ่ายกับทางด้านของคาราเซ่ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน ลาซิงฟอร์โรชนะเอลเช่ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ เออีบาพ่ายสปอร์ติ้งคีกอนหนึ่งประตูต่อสาม มิลันเดสพ่ายกานาดาไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง อามาเลียชนะปูกอสสองประตูต่อศูนย์ เรอัลซาราโกซาพ่ายลาซิงซานาเดสองประตูต่อสาม และเตเรดิเฟ่ชนะกาตาเคนาสองประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลลีกาสองเยอรมัน เอเวอร์แบกชนะไกเซอร์สลาวเทิร์นหนึ่งประตูต่อศูนย์ เนิร์นแบกชนะพอยเซนสามประตูต่อสอง โคโลนชนะอูมสองประตูต่อศูนย์ และชาลเก้ศูนย์สี่เสมอแฮร์ธ่าเบอร์ลินสองประตูต่อสอง ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ ปีเตอร์โบโลชนะสตีฟเน็ตสองประตูต่อหนึ่ง ฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ชนะบาร์ลี่สองประตูต่อศูนย์ โบตันเสมอชูบิวรี่สองประตูต่อสอง โบ เบอร์ตันพ่ายกับด้านบริสตอลโรเวอร์หนึ่งประตูต่อสาม ชาลตันชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ เอ็กเชเตอร์ซิตี้ชนะแคมบริดจ์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ ลิงคอล์นซิตี้ชนะเลตันโอเรียนสองประตูต่อหนึ่ง เมนฟิลด์ชนะแบล็กพูลสองประตูต่อศูนย์ รอตเธอร์แฮมยูไนเต็ดชนะเรดดิ้งสองประตูต่อหนึ่ง สต็อกพอร์ตเสมอวีแกนศูนย์ประตูต่อศูนย์ เล็กแฮมชนะนอร์ทแฮมตันสี่ประตูต่อหนึ่งและวีคอมชนะคอรีทาวน์หนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลลีกทูของอังกฤษ กิมบี้ทาวน์พ่ายดอนคาสเตอร์โรเวอร์ศูนย์ประตูต่อสาม พีวูดทาวน์เสมอบอมลี่ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ เอ็กคิงตันชนะมอร์แคมสองประตูต่อหนึ่ง แบโร่ชนะเชอร์เนมสองประตูต่อหนึ่ง เชสเตอร์ฟิลด์เสมอวอร์ซอสองประตูต่อสอง โคเชเตอร์เสมอคาร์ไลยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อศูนย์ คูเล็กซันดาชนะจิงแฮมสองประตูต่อศูนย์ มีตันคินดอนเสมอทัสเมียโรเวอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง นอร์ทเคาน์ตี้พ่ายกับด้านพอร์ตเวลศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ซอฟวอร์ดซิตี้ชนะ เอฟ ซี วิบรันหนึ่งประตูต่อศูนย์และสวีดอนทาวน์เสมอฮาโลเกตทาวน์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลซาอุดิลีก อันนาเซอร์ชนะอันโอลูบาสามประตูต่อศูนย์อันตาวอนชนะอันฟาเตสองประตูต่อศูนย์ และอันอาลีพ่ายอันฮิลาดไปหนึ่งประตูต่อสอง ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกาของโปรตุเกส โมไลเรนเซ่ชนะสตาคาร่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ กิวีเซนเต้ชนะแอตเตล่าสามประตูต่อศูนย์ฮาลากัวเสมอ เอ วี เอส หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และสปอร์ติ้งลิสบอนชนะคาซาเบียสองประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลออสเวนคานของสวีเดนฮัมมาบี้ชนะฮัมสตัดหนึ่งประตูต่อศูนย์ มอนบี้ชนะวาเตเลส เอส เค ไปสองประตูต่อหนึ่งและบอมมาบอสกาน่าชนะ จี เอ ไอ เอส ไปสองประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของตุรกีคาซิมบาซ่าเสมอบอสลุม เอฟ เค ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ เกตเทเป้ชนะชีวัสเปอร์สามประตูต่อสอง อิสตันบูลเล็กเซเฮียเสมอเคเซริสเปอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และฮาไทสเปอร์เสมอแทบซอนสเปอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลเอลิเทเลียนของนอร์เวย์คริสเตียนซุนชนะซันเดยอร์ไปสองประตูต่อหนึ่ง และปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลไวท์เคาลีกาของฟินแลนด์กานิสตันเสมอลาติสองประตูต่อสอง เอช เจ เค พ่ายคู พี เอส ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งและ อี ไอ เอฟ เสมออูลูไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับ Channel modsunk กันด้วยเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราและเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ